เอานัตตี้ดีกว่า เอาตัวนี้แล้วกันค่ะ
ได้จะเป็นแบบเคลียร์นะคะ
ค่ะ ลองเสิร์ฟเป็นเย็นนะคะ แล้วก็เนดิกิริอันหนึ่งค่ะ น่ารักจัง เร็วจัง มื้อนี้530 บาท กลิ่นมันแปลกๆ อ้าว <laughs> ให้ดมไม่ได้ให้ชิม ดิฉันชิมหน่อยดิ
เข้มข้นพันใน
อร่อยเฮ้ย กลายเป็นว่าปกติถ้าเอานมอัลมอนด์ชงกับมัทฉะ มันจะกลบมัทฉะหมดเลย แล้วมันจะทำให้มัทฉะไม่อร่อย แต่พอเอานมอัลมอนด์มาชงกับโฮจิชะแล้วมันโอเคอยู่นะ อันนี้เป็นขนมชื่อว่าเนนิกิรินะคะ เป็นขนมญี่ปุ่น มันเป็นขนมอันเนี้ย มันเป็นหนึ่งในวากาชิ ก็วากาชิก็คือขนมญี่ปุ่นนะเนาะ ที่เขามักจะนิยมเอาไว้ทานกับชา ทำมาจากถั่วขาวกับถั่วแดง แล้วก็จะปั้นเป็นรูปน่ารักน่ารักแบบนี้ มันจะนุ่มละมุนมาก โอ๊ย กินคู่กับชาที่ไม่ใส่ไซรัปดี เพราะว่าขนมมันหวานอยู่แล้ว เมนูที่น้อยไปหน่อย 3 ตัว แล้วก็ตัวที่ 4 เป็นโฮจิชะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาที่นี่ ก็คือปักหมุดมาที่ One City Center ได้เลย ข้างในเขามีที่จอดรถก็ไม่ต้องรับบัตรจอด แต่ว่าเราจะต้องเอาใบเสร็จหลังจากที่เราใช้บริการร้านค้าภายใน One City Center ไปสแตมป์